ผม ในฐานะที่เป็นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นองค์กรหนึ่ง ที่มีสมาชิกกระจายกันอยู่ทุกอำเภอ ก็ตัดสินใจร่วมกันนะครับว่า เราจะโชว์เอกลักษณ์ของนครศรีธรรมราชให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รู้จักกันอีกคำรบหนึ่ง สี่เรื่อง เรื่องที่หนึ่ง ก็คือเรื่องของการ ทำขนม ประจำถิ่นแต่ที่ผมนำเสนอในครั้งนี้ก็คือขนมโบราณที่เราเคยพูดกันสมัยคุณพ่อคุณแม่ยังหนุ่มยังสาวก็คือข้าวตอกออกต้ม คำว่าข้าวตอกออกต้มไม่ได้แปลว่า เป็นข้าวอย่างเดียวนะครับหมายถึงข้าวพรรษา เราจะทำข้าวตอก เมื่อวันที่เราออกพรรษาครบสามเดือนแล้วเนี่ยนะครับเราจะทำขนมต้มขนมทั้งสองเนี่ย ทุกวันนี้ อย่าว่าแต่รู้จักเลยนะครับหาซื้อหากินก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นในวันที่สองสิงหาคมที่จะถึงเนี่ยนะครับ ชาวสภาวัฒนธรรมทั้งจังหวัดและอำเภอก็จะมาร่วมกันคั่วตอก เราทำคั่วตอกเจ็ดกระทะ กระทะที่หนึ่งสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์กระทะที่สองสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ไล่เรียงไปจนกระทั่งถึงครบหนึ่งสัปดาห์คือวันเสาร์นะครับประการที่สองเราทำขนมอีกชนิดหนึ่ง ขนมที่เรียกว่าขี้หมาพองเช เริ่มเวลาเก้านาฬิกาที่ลานหน้าพิพิธภัณฑ์ก็คือลานทรายที่อยู่หน้าพิพิธภัณฑ์ของวัดพระธาตุนะครับ การทำขนมนี้เราเชิญ สภาวัฒนธรรมมาร่วมทำนะครับ ก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีทำขนมนะครับ ประการที่สองนะครับการขนทรายเข้าวัดในวัดไหนก็ทำโดยมากก็เป็นวัดหลักๆของบ้านเมืองโดยมากมักจะทำกันสองวันวันที่หนึ่งก็ทำในวันเดือนห้าอีกวันหนึ่งก็คือวันเข้าพรรษาเพราะว่าเราเข้ามาทุกครั้งทรายที่วัดเนี่ยติดรองเท้ากลับไปบ้านพื้นทรายของวัดก็ ลดลง เพราะฉะนั้นเราก็เลยเชิญชวนทำบุญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะเป็นพ่อเมืองก็ร่วมประเดิม ซื้อทราย สองหมื่นบาท ทรายที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ทรายปกติที่มีอยู่ตามลำคลองทั่วไปนะครับเราไปเลือกเอาทรายที่บ้านน้ำแคบซึ่งเป็นทรายที่ดีที่สุดสะอาดที่สุดในจังหวัดนครศรีธรรมราชมาถมเราก็จะทำเป็นเจดีย์ราย สองร้อยกอง ใครมาร่วมทำบุญก็ได้นะครับแต่ว่าเจตนานี้จะทำให้ องค์เจดีย์รายของเราต่อไปเนี่ยก็จะสะอาดเรียบร้อยเพราะว่าเจดีย์ทรายเนี่ยเป็นจุดเด่นของวัดพระมหาธาตุแต่ไม่มีจังหวัดไหน ในประเทศไทยที่มีเจดีย์มากที่สุดเท่าที่นครศรีธรรมราชคือมีหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าองค์รวมกับองค์ใหญ่ก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบองค์ครับนี่เป็นโดดเด่นที่สำคัญซึ่งยูเนสโกก็บอกว่าให้ยกประเด็นความศรัทธาในการสร้างเจดีย์รายเนี่ยขึ้นเป็นประเด็นคุณค่าที่โดดเด่นเป็นสากล กิจกรรมที่สามนะครับก็คือการสวดด้านแปลว่าสวดตามด้านทั้งสี่ของเจดีย์ปีนี้เราจะสวดอีกเราจะทำวันที่สองสิงหาคมเวลา สิบสามนาฬิกาเราก็จะสวดสองชั่วโมงครับพุทธสมาคมเป็นแม่กองในการที่จะสวดหกสิบคนสุดท้ายนะครับก็คือการตักบาตร ธูปเทียน ในประเทศไทยเนี่ยมีการตักบาตรด้วยดอกไม้ธูปเทียนสองจังหวัด จังหวัดหนึ่งอยู่ภาคกลางก็คือพระพุทธบาท สระบุรี เขาเรียกกันว่าตักบาตรดอกไม้แต่สำหรับที่นครศรีธรรมราช เรียกว่าตักบาตรธูปเทียนวัตถุประสงค์เดียวกันคือ ที่สระบุรีเอาดอกไม้ไปบูชาพระพุทธเจ้าของเรา ธูปเทียนไปบูชาพระสงฆ์เพื่อจะใช้ในระหว่างพรรษาสรุปความว่า นักเรียนนักศึกษา ก็เป็นทุนตั้งต้นแต่ว่าจะมีสมทบมาผมว่าปีนี้จะมีการตักบาตรธูปเทียนเนี่ย ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กับสามเรื่องที่ผ่านมานะครับทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นการพดุงเอกลักษณ์ ของงานวัน อาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาขอบพระคุณครับ